สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
คุณผู้ชมคะช่วง World of Food by ภูเขาทองวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความอร่อยย่านบางใหญ่ ที่ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะต้องแวะชิมกับร้านที่มีอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารจีนก๋วยเตี๋ยวหรือขนม แถมยังมีชื่อร้านที่น่าสนใจให้ชวนเข้าไปสอบถามด้วยอีกนะคะว่าร้านอาชีพเตี่ยค่ะ ที่มาของชื่อร้านนี้นะคะ จะมาจากไหนแล้วก็เมนูเด็ดของร้านนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามน้องจุธัญรสไปชมกันได้เลยค่ะ
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง
I came to introduce my man, Bruno.
No question, girl, your love has got
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีพี่คาร่าด้วยนะคะ อังคารนี้กลับมาพบกับจูอีกครั้งแล้วค่ะ ในช่วงของ World of Food by ภูเขาทอง แล้วก็แน่นอนตามสัญญานะคะ อาทิตย์นี้เรามาอยู่กันที่บางใหญ่นั่นเองค่ะสำหรับนะคะอาทิตย์นี้เนี่ยเรามีร้านอาหารนะคะที่มีชื่อแปลกที่สุด เท่าที่จูเคยเจอมาก็ว่าได้นะคะนั่นก็คือร้านอาชีพเตี่ยนั่นเองสำหรับร้านนี้นะคะเขาจะมีเมนูเด็ด ๆ อะไรมาแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ ไม่เพียงแค่ชื่อร้านจะฟังดูสะดุดหูเท่านั้นนะคะ แต่เมื่อเข้ามาในร้าน คุณผู้ชมยังจะได้พบกับสีสัน และความหลากหลายของเมนูที่มีอยู่รอบด้าน ซึ่งไม่ว่าจะหันไปมองทางใด ก็สามารถเลือกเมนูอร่อยของทางร้านมารับประทานได้ค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะคะจูก็มาอยู่กับเจ้าของร้านอาชีพเตี่ยแล้วค่ะ คุณพิพัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อของร้านเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงชื่ออาชีพเตี่ย
คุณพ่อคุณแม่ผมมาจากเมืองจีนขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะเกษียณแล้วเลยมาคิดเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเลยตั้งชื่ออาชีพเตี่ย
ค่ะ เวลาเปิดเวลาปิดกี่โมง
เปิดประมาณ8โมงเช้า
ค่ะ
ปิด5โมงเย็นจะโดยมากหยุดกุดจีนศาสตร์จีน ร้านนี้เปิดมา15 ปีแล้ว
คุณผู้ชมบอกว่ามาร้านนี้แล้วเนี่ยเมนูอร่อยๆที่จะแนะนำมีเมนูอะไรบ้างคะ
กระดูกอ่อนอบบะหมี่กวางตุ้งฮ่องเต้อาหารของเล่นก็ขนมบักกาดผัดที่อร่อยอร่อยครับ
เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวจะให้คุณพิพัฒน์เนี่ยสาธิตสักหนึ่งเมนูแล้วกันนะคะด้านในห้องครัวนะคะเป็นเมนูอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวไปเจอกันในห้องครัวค่ะ
ครับ
เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะจูก็มาอยู่ในครัวกับคุณพิพัฒน์แล้วค่ะคุณพิพัฒน์คะตอนนี้เราจะทำเมนูอะไรกันคะ
กระดูกหมูอ่อนอบบะหมี่กับกวางตุ้งฮ่องเต้ครับ
เมนูความอร่อยมีเป็นร้อย แต่หากจะให้แนะนำคุณพิพัฒน์บอกว่าต้องลองชิมเมนูนี้ให้ได้ค่ะ กับกระดูกอ่อนอบบะหมี่กวางตุ้งฮ่องเต้ ที่กระดูกอ่อนนั้น ผ่านการตุ๋นจนแทบจะเรียกได้ว่าละลายในปากได้เลยละค่ะ ส่วนน้ำซุปก็ไม่ธรรมดา เคี่ยวด้วยกระดูกหมูและซีอิ๊วถั่วเหลืองตราภูเขาทอง จนออกมาใสและกลมกล่อมค่ะแหมเกริ่นแค่นี้น้ำลายก็จะไหลแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณพิพัฒน์แสดงฝีมือให้ชมกันเลยดีกว่าค่ะ
มาลงมือทำกันเลยค่ะคุณพิพัฒน์ทำเลยค่ะ
ได้ครับพอกระทะร้อนหน่อย
ค่ะ
ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งน้ำซุป
แล้วก็น้ำซุป แล้วก็นำกระดูกหมูลงไป
ลงไปก็ใส่กระเทียม พริกชี้ฟ้าแดงนะฮะซอสปรุงรส
ค่ะ ซีอิ๊วถั่วเหลืองนะคะ
และสำคัญที่สุดคือซอสหอยนางรม
ค่ะ
แป้งมันฮ่องกง
โอ้โห หอมมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวจูจะไปพิสูจน์ด้านนอกเลยค่ะ
ร้านอาชีพเตี่ยนะครับ เป็นร้านที่เปิดมานานแล้วในย่านนี้นะฮะเป็นเวลา 15 ปีแล้วนะครับ เมนูเด็ดของทางร้าน คือกระดูกอ่อนอบบะหมี่กวางตุ้งฮ่องเต้ ซึ่งตัวซอสหอยนางรมเนี่ยเป็นสูตรเด็ดในการทำให้อาหารให้มีรสชาติอร่อยนะครับ และเป็นที่ถูกใจของลูกค้า สูตรที่ในการทำอาหารให้อร่อยนะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ทางร้านอื่นนะครับ สามารถที่จะใช้ในการปรุงอาหารได้นะครับ
อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่บอกว่าอยากจะติดตามนะคะว่าในสัปดาห์หน้าเราจะพาไปชิมกันที่ไหนต่อ หรือว่าอยากจะดูย้อนหลัง หรือว่าอยากจะเล่นเกมรับของรางวัลนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่แฟนเพจของไทยเทพรสนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้จูขอตัวนะคะ ไปจัดการกับจานนี้ก่อนค่ะ
ไม่เพียงกระดูกอ่อนอบบะหมี่กวางตุ้งฮ่องเต้เท่านั้นนะคะ คุณพี่พัฒน์ยังจัดเมนูชุดใหญ่ อย่างเต้าหู้ทรงเครื่อง ขาเป็ดอบหม้อดิน หอยเชลล์ผัดบรอกโคลี และขนมผักกาดผัดที่หารับประทานที่ไหนไม่ได้มาต้อนรับอีกด้วยค่ะ เพื่อแทนคำขอบคุณที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบนี้ บริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน ก็ขอมอบป้ายการันตีความอร่อย พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ปรุงรสตราภูเขาทอง ไว้ให้ร้านอาชีพเตี่ย ไว้ปรุงอาหารอร่อยๆบริการลูกค้าต่อไปค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าวันนี้เสียดายจังเลยนะคะ เพราะว่าหมดเวลาแล้วนะคะ แต่ว่าวันอังคารหน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ ในช่วง World of Food by ภูเขาทอง เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเราจะไปพบไปชมไปชิมกับร้านอาหารไหนที่เด็ด ๆ โดน ๆ กันอีกค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ กลับไปพบกับพี่คาร่ากับช่วงอื่น ๆ ที่น่าสนใจของรายการกันก่อน หมดหน้าที่ของจูแล้วนะคะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
แต่ละเมนูน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกอ่อนอบบะหมี่กวางตุ้งฮ่องเต้ เต้าหู้ทรงเครื่อง ขาเป็ดอบหม้อดิน หอยเชลล์ผัดบรอกโคลีหรือขนมผักกาดผัด อย่าลืมหาโอกาสไปพิสูจน์ความอร่อยกันนะคะ
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5